สวัสดีครับสหายดนตรีมิวสิคครับผมอยู่กับวินเทจสวยๆกันต่อ พอดีเพิ่งกลับมาจากส่งของ <coughs> Morris สวยจริงๆผมเองเป็นคนชอบ Morris อยู่แล้ว ชอบเนื้อเสียงของมัน MD 510 Japan นะครับผมตัวนี้ก็ สวยอีกแบบหนึ่งนะครับผมก็เป็นไม่มีอะไรมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝ้าจางๆด้านหลังเห็นไหม มันจะเป็นแค่ฝ้าจางๆสวยครับ510ก็เป็นยอดนิยมเลยคนก็เล่นกันเยอะ เนื้อเสียงไม่ใสโดด จนเกินไป ย่านเบสกลางออกแน่นดีเสียงซาวกลางออกแน่นดีนะครับ เนื้อเสียงออกค่อนข้างที่จะดุดัน เนี่ยคือเอกลักษณ์ของสไตล์ Morris เลย สวยนะตัวนี้สวย สายที่ติดมาตัวนี้ยังใหม่อยู่นะผมจะไม่เปลี่ยนให้นะสายน่าจะเป็นสายเบอร์11กำลังดีเลย โอเคก็อยู่ที่ประมาณนี้เสียงดีครับ Morris เล่นไปเลย ตัวนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ผมว่าสวยด้วยซ้ำไปนะครับผมเดี๋ยวผมไล่ให้ดูริ้วรอยดีกว่า ริ้วรอยไม่ค่อยมีตรงนี้สวยมากเลยนะครับผมตามนี้เลยนะครับผม ริ้วรอยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับเท่าที่ผมมองดูเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวช่วยหาให้ เผื่ออาจจะมี ลูกบิดเป็น Morris นะครับผม ลูกบิดเป็น Morris เดิมๆขอบอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนิดหน่อย คอเป็นไม้มะฮอกนะครับผมคอสวยเลยนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลย สวยนะตัวนี้สวยเลย จริงๆตัวนี้มันเป็นไม้ coral rosewood พวก151 510น่ะมันคัดเกรดไม้ดีๆทั้งนั้นเลยทำ แต่ด้านหลังมันจะเป็นฝ้าจางๆเห็นไหมมันจะเป็นฝ้าจางๆแค่นั้นเอง ข้างๆไม่มีฝ้านะมีแต่ด้านหลัง ข้างๆสวยเลย นี่ลายไม้ coral มันจะมีจุดฝ้าตรงนี้นิดหน่อยแค่นั้นเอง เนี่ยสีจริงๆของลายไม้ผมพยายามเปิดแสงให้มันเห็นตำหนิเยอะๆนะครับผมจริงๆตัวจริงสวยนะ เนี่ยมันจะเป็นฝ้าจางๆแค่นั้นเองนะครับถ้าชิ่งต่ำเล่นง่ายตัวนี้เล่นดีเลย ตัวนี้ 4,850 พอจริงๆเขาเล่นกันก็5กว่าแล้วตอนนี้ คนได้ไปกับผมเยอะนะ510นะ มอริสที่ผมชอบอะเนื้อเสียงมันออกแต่ละโน้ตอะมันออกชัดมากเลย เสียงดีมาก 4,850 ครับผมค่าจัดส่งแบบโอนเต็ม180เก็บปลายทาง250กรณีที่เก็บปลายทางก็เหมือนเดิมเลยมัดจำ500ส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านสนใจพร้อมปิดทักแชทส่วนตัวได้เลยนะครับผมฝาก510สวยๆอีกตัวหนึ่งนะครับผมผมลืมให้ดูข้างหน้าเมื่อกี้ให้ดูแต่ด้านหลังโทษทีเมื่อกี้เนี่ยเพิ่งคิดได้บางทีผมก็ลืม <laughs> ลูกค้าก็สังเกต กับคลิปไปด้วยเวลาผมให้ดู พวกเรื่องสภาพหรือรอยอะไรพวกนี้ข้างหน้าสวยเลยนะครับผมอาจจะมีพวกตรงพิกาดที่เป็นขนแมวเล็กๆน้อยๆมันจะมีรอยสะกิดตรงนี้นิดนึง เห็นไหมขาวๆเนี่ยเห็นไหม จริงๆถ้าเรามองผ่านๆรวมๆอ่ะมันก็แทบจะมองไม่เห็นเลยเนี่ยแบบนี้เลย ลายไม้ด้านหลังด้านข้างนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แหละก็ตามที่ผมแจ้งไปสนใจทักแชทส่วนตัวได้เลย ผมว่าถ้าเป็นพวกกีตาร์วินเทจอะ Morris นี่เป็นแบรนด์ต้นๆติดอันดับของวินเทจเลยนะจริงๆอันนี้คือเรื่องจริงเลยผมเล่นกีตาร์มาผมจับกีตาร์มา หลายแบรนด์อยู่นะผมว่าส่วนตัวผม ต่อให้ตัวบางทีตัวที่ไม่แพงเลยอ่ะเสียงดีกว่าตัวเป็นหมื่นก็มี งานวินเทจอันนี้คือเรื่องจริงเลย กีตาร์ Morris บางตัวราคาอยู่ที่ 5-6 พันอ่ะเสียงดีกว่าตัวเป็นหมื่นงานจีนงานใหม่ เยอะเลยนะครับผม นี่แหละที่ผมชอบพวกกีตาร์วินเทจมัน แบรนด์เขามีเอกลักษณ์ของเขานะครับผม อ่ะโอเคอธิบายเยอะแล้วเดี๋ยวเบื่อกัน <laughs> ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ